สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวในเนื้อหาในคลิปนะครับ เราจะมาทำการสาธิตการใช้งานตัวคำสั่ง swept ในการขึ้นรูปชิ้นงานกันนะครับ วิธีการเนี่ยก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกให้เราทำการเปิด nx ขึ้นมานะครับ ในโหมดของ Modeling นะครับ จากนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะครับ ผมจะมาทำการสาธิตนะครับ การขึ้นรูปชิ้นงานด้วยตัวคำสั่ง swept นะครับ ก็จะเป็นการประยุกต์นะครับ ใช้ option ต่างๆ ของตัวคำสั่ง swept นะครับ มาทำการวาดชิ้นงานที่มันมีความซับซ้อนกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรามาทำการคลิกในส่วนของแท็บ Home ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ตัวเมนูคำสั่ง Sketch นะครับทำการคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของตัว Sketch Type นะครับ ปรับเป็นแบบ On Plane นะครับ แล้วก็ทำการเลือกแนวระนาบในการวาดเส้นสเก็ตนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะทำการคลิกเลือกนะครับ เป็นระนาบ XY นะครับ แล้วก็กดโอเคออกมานะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่ More ก่อนนะครับ ปิด Option Auto Dimensioning ทิ้งไปนะครับ แล้วก็มาทำการวาดเป็นเส้นสเก็ตขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมจะทำการวาดเป็นวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ ก็มาที่ตัวคำสั่ง Circle นะครับ ปรับลักษณะนะครับ Circle Method นะครับ ปรับเป็นแบบ Circle by Center นะครับ แล้วก็ทำการวาดวงกลมขึ้นมานะครับ Start จากจุดศูนย์นะครับ ลากออกมาด้านนอกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการกำหนดขนาดให้มันนิดนึงนะครับ ก็มาที่ตัวคำสั่ง Rapid Dimension นะครับคลิกเข้าไปที่ตัวคำสั่งบอกขนาดตัวนี้นะครับทำการบอกขนาดนะครับ โดยตัว measurement นะครับ ปรับเป็นแบบ infrared นะครับ แล้วก็บอกขนาดเส้นวงกลมเส้นนี้นะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมจะทำการใส่ค่า diameter นะครับ เอาไว้ที่ 120 นะครับ แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ แล้วก็กด close ออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้เป็นคำสั่ง line นะครับ วาดเส้นเฉียงจากจุดศูนย์นะครับ ลากมานะครับทางด้านซ้ายมือเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ จากจุดเดียวกันนะครับ ออกมาทางด้านขวามือนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะทำการปรับให้ 2 เส้นนี้นะครับ มันทำการสมมาตรนะครับ ตามด้านของแกน y นะครับ วิธีการนะครับก็มาที่ more นะครับ เลือกที่ตัวนี้นะครับ option นะครับ make symmetric นะครับทำการคลิกเข้าไปนะครับคำสั่งตัวนี้นะครับ มันจะมีหน้าที่ในการปรับเส้นนะครับ ให้มันทำการ balance สัมพันธ์กันนะครับ ระหว่างแนวแกนนะครับ ตัว primary object นะครับ ก็เลือกเป็นเส้นตรงทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ตัว secondary object นะครับ ก็เลือกเป็นเส้นตรงทางด้านขวามือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่ตัว symmetry center line นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็ทำการเลือกเป็นแนวแกน y นะครับโปรแกรมนะครับ มันจะทำการปรับนะครับ ให้เส้น 2 เส้นนะครับ มันแบ่งมุมนะครับเท่ากันนะครับ นับจากแนวแกน y นะครับพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็กด close ออกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกำหนดขนาดเพิ่มเติมนะครับ มาที่ตัวคำสั่ง Rapid Dimension นะครับ บอกขนาดเป็นมุมของตัวเส้นตรง 2 เส้นตัวนี้นะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมจะทำการบอกขนาดนะครับ เอาไว้อยู่ที่ 36 องศานะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เป็นมุมนะครับ 36 แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ โปรแกรมนะครับจะทำการแบ่งครึ่งนะครับ center กันพอดีเป๊ะเลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ มาที่ตัวคำสั่งลายครั้งหนึ่งนะครับ วาดนะครับเป็นเส้นตรงนะครับจากจุดศูนย์นะครับ ลากมาทางด้านซ้ายมือนะครับเราก็ทำการบอกขนาดนะครับ มาที่ Rapid Dimension นะครับ บอกขนาดมุมตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะทำการใส่ค่ามุมนะครับ เอาไว้นะฮะอยู่ที่ 36 นะครับ เท่ากันเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับเป็น 36 แล้วก็ enter นะครับแล้วก็กด close ออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการ trim เส้นที่มันเกินมาด้านบนทิ้งนะครับ ก็มาที่ตัวคำสั่ง quick trim นะครับ trim เส้นด้านบนทิ้งไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็กด close นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะทำการใช้นะครับเป็นตัวคำสั่ง arc นะครับวาดส่วนโค้งขึ้นมานะครับ ก็คลิกไปเลย นะครับที่ตัวคำสั่ง arc นะครับ โดยตัวลักษณะการวาดเส้นด้วยตัวคำสั่ง arc นะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมจะทำการปรับ arc method นะครับ เป็นการวาดเส้นโค้งนะครับ เป็นแบบ arc by three point นะครับ ก็คือจะเป็นการ <coughs> คลิกกำหนดจุด 3 จุดนะครับ ในการวาดเส้นโค้งขึ้นมานะครับ เราก็ปรับเป็นตัวนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ snap นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เลือกใช้เป็นแบบ intersection นะครับ ให้มันทำการจับกับจุดตัดของตัวเส้น curve นะครับ จุดแรกก็เลือกนะครับเป็นจุดตัวนี้นะครับ ปลายเส้นนะครับ จุดที่1นะครับ จุดที่ 2 ก็เป็นจุดปลายเส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากเป็นเส้น curve ขึ้นมานะครับอพอได้แบบนี้นะครับ คลิกวางไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการกำหนดขนาดนะครับ มาที่ตัวคำสั่ง rapid dimension นะครับ ตัว reference ก็เลือกนะครับ เป็นเส้น curve เส้นนี้นะครับทำการบอกค่า รัศมีนะครับ ตัวอย่างผมทำการระบุรัศมีนะครับ เอาไว้อยู่ที่ R สัก 50 มิลนะครับ 50 แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ ปรับเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ pattern นะครับ ตัวเส้น curve ตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ วิธีการเลยนะครับ ก็มาที่นะครับ ตัวนี้นะครับที่แถบ Home นะครับ เลื่อนเมนูมาด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ตัวคำสั่ง pattern curve นะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับตัว curve to pattern นะครับ เลือกนะครับ เป็นตัวเส้น curve เส้นโค้งตัวนี้นะครับคลิกเลือกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมกด reset ใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปรับนะครับตัว curve to pattern นะครับ ปรับเป็นแบบ single curve นะครับ เลือกแค่เส้น curve เดี่ยวนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับ เลือกเป็นเส้น curve เส้นโค้งตัวนี้ตัวเดียวก็พอนะครับ ต่อไปนะครับมาที่ตัว pattern definition นะครับ ตัวนี้โปรแกรมมันจะเราทำการปรับ layout ในการสำเนาเส้น curve นะครับ ถ้า linear จะเป็นการสำเนาตามแนวตรงนะครับ แต่ว่าตัวอย่างผมทำการสำเนาตามแนววงกลมนะครับ ก็ปรับเลือกใช้นะครับเป็นแบบ circular นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาที่ตัว point นะครับทำการ กำหนดจุดกึ่งกลางในการสำเนานะครับ ตัวเส้น curve ตัวนี้นะครับว่า จะให้มันทำการสำเนานะครับ หมุนรอบจุดจุดไหนนะครับ ตัวอย่างก็เลือกเป็นจุด00นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาดูที่ตัว angular direction นะครับ ปรับตัว spacing นะครับ เลือกใช้เป็นแบบ count and span นะครับ ตัว span angle นะครับ ใส่เป็น 360 นะครับ ให้มาทำการ pattern นะครับ อยู่รอบมุมนะครับ 360 นะครับ แล้วก็ตัวเขานะครับ เป็นการใส่จำนวนนะครับ ตัวอย่างเราก็ใส่จำนวนในการ pattern เส้น curve ตัวโค้งตัวนี้นะครับ ใส่เป็น 5 เส้นนะครับ พิมพ์เป็น 5 แล้วก็ enter นะครับ โปรแกรมนะครับมาทำการแบ่งนะครับ ตัว span นะครับ มันจะแบ่งรอบนะครับ เป็นมุม 360 นะครับ เราก็จะมีทั้งหมดนะครับ 5 อันนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ส่วนมุมนะครับ โปรแกรมมาทำการแบ่งนะครับ ให้มันได้เท่ากันพอดีนะครับก็ปรับเป็นประมาณนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็กดโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอตัวเส้นที่มันเกินมาพวกนี้นะครับทำการ trim ทิ้งนะครับ เลื่อนเมนูขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็มาที่ตัวคำสั่ง Quick Trim นะครับ ช่อง Curve to Trim ก็เลือกนะครับ trim เส้นนะครับ ขอบด้านนอกที่มันเกินมาทิ้งนะครับ ผมจะตัดให้มันเหลือเส้น curve นะครับ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็กด close ไปเลยนะครับ ส่วนตัว 2 เส้นนี้ที่เราทำการวาดกันมานะครับ อันนี้ผมก็จะเก็บเอาไว้เป็นเส้น reference นะครับ กด Ctrl ค้างนะครับ อันนี้กดคลิกซ้ายนะครับ เลือกทั้งหมดไปเลยนะครับ เลือกทั้ง 3 เส้นนะครับ แล้วก็เลือกคลิกขวานะครับ มาเลือกที่เมนู convert to reference นะครับ แปลงให้มันกลายเป็นเส้นประนะครับ ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม finish sketch นะครับ เราก็จะได้นะเป็นเส้นนะครับ หน้าตัดนะครับ ตัวโปรไฟล์ของตัว คำสั่ง swept ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะ วาดนะครับเป็นเส้นไกด์ขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ ก็มาที่คำสั่ง curve นะครับ มาใช้เป็นตัวคำสั่ง line นะครับทำการคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ start point นะครับ เลือกที่จุด00นะครับ ลากเป็นเส้นตรงขึ้นมาด้านบนตามแนวแกน Z ไปเลยนะครับ ตัว length เนี่ยก็ใส่นะครับเป็นสักประมาณ 160 แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ ให้มันได้เป็นตามแนวแกน Z นะครับ พิมพ์สัก100 120แล้วกันนะครับ แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็กดโอเคมาเลยนะครับ เราก็จะได้นะเป็นแนวเส้นตรงขึ้นมานะครับ วางตัวตามแนวแกน Z นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราลองมาทำการขึ้นรูปนะครับ ชิ้นงานด้วยตัวคำสั่ง swept กันนะครับ อันนี้เราเตรียมเส้น curve ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเป็นเส้น section หน้าตัด แล้วก็มีเป็นเส้นไกด์นะครับ มันก็จะสามารถนะครับทำการขึ้นรูปชิ้นงานด้วยตัวคำสั่ง swept ได้นะครับก็มาที่แท็บคำสั่ง surface นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ตัวคำสั่ง swept นะครับ คำสั่งตัวนี้มันจะมีหน้าที่นะครับในการดึงเส้นหน้าตัดนะครับ วิ่งตามเส้นไกด์นะครับแล้วก็คลิกเลือกไปเลยที่ตัวคำสั่ง swept นะครับ โดยในเบื้องต้นนะครับ กดปุ่ม reset ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ตัว รูปเฟืองนะครับ ปรับลักษณะการทำงานของตัวคำสั่งนะครับ เลือกเป็นแบบ swept more นะครับ ถ้าเป็นตัว more นี้นะครับ มันจะเป็นการใช้ option ของเมนูคำสั่งนะครับ ในแบบเต็มนะครับ ก็ปรับเป็น swept more ไปนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเริ่มทำการ swept นะครับ ขึ้นรูปชิ้นงานตัวนี้เลยนะครับ ก็โดยตัว section นะครับ ปรับเป็นแบบ connect curve นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ ตัว section นะครับ เลือกเป็นเส้น curve นะครับ ที่เราทำการวาดขึ้นมาด้านล่างนะครับ เป็นเส้น curve ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ช่องของไกด์นะครับ คลิกที่ช่อง select curve นะครับ ช่องนี้โปรแกรมมันจะเราทำการเลือกเส้นไกด์นะครับ ที่โปรแกรมนะครับจะทำการวิ่งตามไปนะครับ ผมก็ทำการเลือกที่เส้นตรงเส้นนี้นะครับ คลิกเลือกเข้าไปนะครับจึ๊บนะครับ เราสังเกตนะครับว่าลักษณะการขึ้นรูปของตัวชิ้นงานนะครับ โปรแกรมนะครับ มันก็จะเอาเส้นนะครับ หน้าตัดสีส้มตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับทำการวิ่งนะครับ ไปตามเส้นหน้าตัด แนวตรงนะครับ มันก็จะมีลักษณะการขึ้นรูปนะครับ คล้ายๆกับตัวคำสั่ง extrude นะครับ คือเป็นการยืดขึ้นตรงๆตามปกตินะครับ แต่ว่านะครับในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยอยากทำการปรับนะครับ ให้ชิ้นงานนะครับ มันดูมีความสวยงามหรือว่ามี ลักษณะพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ให้เราทำการเลื่อนนะครับตัว แถบเมนูลงมาด้านล่างนะครับ ให้เรามาดูที่ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัว alignment นะครับ ปรับเป็นแบบ parameter นะครับ แล้วก็ตัว orientation นะครับ ถ้าเราปรับเป็นแบบ fix นะครับ ถ้าเป็นแบบ fix ธรรมดานะครับ ลักษณะการขึ้นรูปของตัวคำสั่ง swept นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนะครับ ขึ้นตรงๆปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเรานะครับอยากจะให้ตัวเส้นหน้าตัดนะครับของตัวชิ้นงานนะครับ มันมีลักษณะการบิดตัวด้วยนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ปรับให้เส้นหน้าตัดนะครับ ของตัวงานนะครับ มันบิดนะครับ ก็นะครับเปลี่ยน orientation นะครับ จาก fix นะครับ เลือกใช้นะครับ เป็นแบบ angular law นะครับ ปรับเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัว law type นะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ เป็นแบบ linear นะครับ ปรับเป็นตัวนี้ไปนะครับ เลือกเป็น linear นะครับ เสร็จแล้วนะครับ start นะครับ มุมบิดนะครับ start จาก 0 องศานะครับ แล้วก็มาดูที่ค่า n นะครับ จะบิดไปจบที่กี่องศานะครับ ตัวอย่างผมลองทำการใส่เป็นค่าเริ่มต้นให้ดูนะครับ ผมจะใส่ค่า n นะครับ เอาไว้ที่ 360 นะครับ ลอง enter เข้าไปดูนะครับ เนี่ยนะครับ โปรแกรมนะครับมันก็ทำการบิดนะครับ หน้าตัดงานเรานะครับ บิดจากมุมศูนย์นะครับ บิดไป 360 องศานะครับ ได้เป็นชิ้นงานนะครับ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับลองทำการบิดเพิ่มนะครับ ลองเปลี่ยนเลขดูนะครับ 360 องศานะครับ ลองผมใส่นะครับ คูณนะครับ 1.2 นะครับ enter นะครับ โปรแกรมก็ทำการบิดเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เราสามารถปรับเป็นรอบได้นะครับ ถ้าเป็น 360 องศานะครับ มันคือบิด 1 รอบนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากใส่เป็น 2 รอบเนี่ยนะครับ สามารถใส่เป็นลักษณะของการคูณเป็นสมการได้นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ บิดเป็นมุมนะครับ 360 องศานะครับ คูณ 2 นะครับ ถ้าคูณ 2 นะครับ มันจะได้เป็น 2 รอบนะครับ กด enter เข้าไปนะครับ โปรแกรมก็ทำการบิดเพิ่มนะครับ บิดเป็นหลายขดเลยนะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวอย่างเนี่ยผมจะเอานะครับ บิดเป็นสัก ประมาณรอบครึ่งนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ360องศาเนี่ยนะครับ คือ 1 รอบนะครับ ถ้าเราทำการบิดแค่รอบครึ่งนะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ 360คูณ 1.5 นะครับ ให้บิดสักประมาณนี้นะครับ บิดสักรอบครึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับ มาลองปรับตัว raw type นะครับ ถ้าเป็น linear ก็จะเป็นการบิดตรงๆนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น cubic นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ ลักษณะผิว surface มันจะต่างกันไปนะครับ มันจะเป็นโค้งนะครับ smooth มากกว่านะครับ อันนี้คือสามารถปรับได้นะครับว่าจะให้มันเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าที่มันดูสวยงามนะครับ ก็จะเลือกใช้นะครับเป็นแบบ linear นะครับ มันจะขึ้นเท่ากันทั้งหมดนะครับ ก็ปรับเป็นแบบนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ มาดูที่ตัว scaling method นะครับ อันนี้จะเป็นการปรับนะครับ พื้นที่หน้าตัดของตัวชิ้นงานเรานะครับ ว่าจะให้พื้นที่หน้าตัดนะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราปรับเป็น constant นะครับ พื้นที่หน้าตัดระหว่างด้าน ล่างตัวนี้นะครับ กับด้านบนนะครับ มันจะเป็นพื้นที่หน้าตัดนะครับ เท่ากันนะครับ ทั้งบนกับล่างนะครับ สมมาตรกันปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันทำการนะครับ มีลักษณะของการลู่นะครับ ของตัวหน้าตัดด้านบนกับด้านล่างนะครับ เราสามารถทำการปรับได้นะครับ ก็เปลี่ยนตัว scaling นะครับ จาก constant นะครับ เลือกเป็นแบบ parameter raw นะครับปรับเป็นตัวนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูที่ตัว raw type นะครับทำการปรับนะครับ เลือกเป็นแบบ linear นะครับ จากนั้นนะครับตัว start นะครับ โปรแกรมนะครับ มันจะให้เราทำการใส่พื้นที่ของหน้าตัด ด้านบนนะครับ ว่าจะให้มีพื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่นะครับ ตัวอย่างผมลองใส่นะครับ เป็น 360 นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่หน้าตัดนะครับ 360 แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ นะครับลักษณะนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปรับ scaling เป็น parameter raw นะครับ แล้วก็ตัว raw type นะครับ ปรับเป็นแบบ linear นะครับ linear คือลักษณะของการวิ่งของเส้น ความสัมพันธ์นะครับ จะเป็นแบบเฉียงลงตรงๆนะครับ แล้วก็ตัว start นะครับ จะเป็นพื้นที่ด้านบนนะครับ พื้นที่ด้านบนตัวนี้นะครับ มันจะมีพื้นที่นะครับเป็น 360 นะครับ ตารางมิลนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านล่างนะครับ เป็น n นะครับ จะมีพื้นที่อยู่ 1 นะครับ ต้องลองซูมไปใกล้ๆนะครับ มีเป็นพื้นที่อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าผมใส่เป็น0เลยนะครับ จะได้เป็นแหลมๆพอดีเลยนะ ลองใส่เป็น0ดูนะครับ enter นะครับ เห็นไหมฮะ จะได้เป็นมุมแหลมนะครับ เราก็เป็นการใส่พื้นที่ลงไปนะครับ แล้วก็ทิศทางนะครับ เราสามารถทำการกดกลับด้านได้นะครับ ก็มาทำการดับเบิลคลิกที่ตัวเส้นลูกศรตัวนี้นะครับ จะเป็นการกลับด้านนะครับ ถ้าเราทำการดับเบิลคลิกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ เป็นการกลับด้านนะครับ บนลงล่างล่างขึ้นบนนะครับ อันนี้ผมก็จะให้มันวิ่งจากล่างขึ้นบนแล้วกันนะครับก็ดับเบิลคลิกไปนะครับที่ตัวเส้นตัวนี้นะครับ ให้ลูกศรมันชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับ ตัว raw type นะครับ เป็นแบบ linear นะครับ อันนี้คือเป็นการใส่ค่าพื้นที่นะครับ พื้นที่ด้านล่างนะครับ มีพื้นที่ 360 นะครับ คือเป็นหน้าตัดนะครับ ใหญ่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พื้นที่ด้านบนนะครับ มีเป็นนะครับ พื้นที่หน้าตัดนะครับ อยู่ที่0นะครับ ดังนั้นเนี่ยด้านบนเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นมุมแหลมนะครับ พอดีเลยนะครับ คือไม่มีพื้นที่นะครับ ถ้าผมใส่เป็น5นะครับ ลองดูนะครับ ด้านบนนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ไหมครับ ขึ้นมาเป็น 5 ตารางมิลนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างผมจะใส่นะครับ ให้มันแหลมพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ใส่ไว้ที่0นะครับ ลักษณะของตัวพารามิเตอร์ raw นะครับ จะเป็นการปรับนะครับ เป็นนะครับในลักษณะของพื้นที่นะครับ ด้านล่างนะครับ มีพื้นที่ 360 นะครับ ด้านบนมีพื้นที่เป็น0นะครับ มันก็ทำการปรับให้มันวิ่งนะครับ ลู่เข้าหากันลักษณะนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นแบบ linear นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำการ ปรับมันใหม่นะครับ ลองใช้เป็นแบบ cubic นะครับ ถ้า cubic นะครับ ลักษณะของการวิ่งนะครับ ลองกด F8 นะครับ มองทาง ด้านข้างนะครับ อันนี้คือ cubic นะครับ ลักษณะการวิ่งนะครับ มันจะเป็นวิ่งนะครับในแบบตรงๆเข้าไปนะครับในแบบโค้งๆนะครับฟื้สวยงามนะครับ แล้วก็เหมือนกันนะสตาร์ท360นะครับ ไปจบที่0นะครับ ลักษณะการวิ่งนะครับ มันจะเป็นแบบโค้งนะครับ ดู smooth สวยงามนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำการปรับเป็น linear นะครับ linear มันก็จะวิ่งเฉียงๆธรรมดานะครับ แต่ว่านะครับตัวอย่างผมก็จะทำการปรับนะครับ เอาเป็นแบบ cubic นะครับ ให้มันมีลักษณะนะครับวิ่งนะครับ เป็นมุมป้อมเข้าไปนะครับ ผมก็ปรับเป็นคร่าวๆสักประมาณนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็กดโอเคเลยนะครับ เราก็จะได้นะครับ เป็นชิ้นงานนะครับ รูปทรงนะครับ เป็นประมาณนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองมาทำการวาดนะครับ เป็นชิ้นงานลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ อีกสักชิ้นหนึ่งละกันนะครับก็มาที่จากคำสั่ง Home นะครับ เลือกที่เมนู Sketch นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปรับนะครับตัว Sketch Type นะครับ ปรับเป็นแบบ On Plane เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับแนวระนาบในการวาดเส้นสเก็ตนะครับ ตัวอย่างก็เลือกนะครับเป็นระนาบ XY นะครับแล้วก็กดโอเคออกมานะครับ ลองมาทำการวาดนะครับตัวเส้น curve เพิ่มเติมนะครับ มาที่ More ก่อนเลยนะครับ ปิด option Auto Dimensioning ทิ้งไปนะครับแล้วก็มาใช้นะครับ เป็นคำสั่งตัวนี้นะครับคำสั่ง polygon นะครับทำการวาดเส้นหลายเหลี่ยมขึ้นมานะครับทำการคลิกเข้าไปนะครับ จุด center point นะผมก็กะเอาเป็นสักตำแหน่งประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้ number of side นะครับ ใส่เป็น6เหลี่ยมนะครับ ก็ ใส่เป็นตัวเลขไปนะครับ เป็น 6 นะครับ แล้วก็เอาเป็นจุดนะครับ กะเอาเป็นประมาณตรงนี้นะครับ ลากเป็นเส้นหกเหลี่ยมขึ้นมานะครับ มุมก็สักประมาณ270นะครับ จะได้ตรงๆพอดีนะครับ แล้วก็ค่า radius นะครับ ใส่ไว้สักประมาณ 50 นะครับ พิมพ์ 50 แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็มุมนะครับ ใส่เป็น 270 นะครับ ให้มันได้ตรงพอดีนะครับ แล้วก็ enter นะครับนะได้เป็นประมาณนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็นี้ก็กด close ไปนะครับ ตัวเส้นบอกขนาดแล้วก็ ลองทำการจัดให้มันดูสวยงามนิดนึงนะครับผมก็จัดนะครับเป็นสักประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็กดที่ปุ่ม finish sketch นะครับ เสร็จแล้วนะครับลองทำการวาดนะครับ ตัวเส้น curve ที่เป็นเส้นไกด์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็มาที่แต่คำสั่ง home นะครับ เลือกที่เมนู sketch นะครับ ก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ sketch type เลือกเป็นแบบ on plane นะครับทำการเลือกแนวระนาบนะครับ เป็นทางด้าน xz นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ตัว more ก่อนนะครับ ปิด option continuous auto dimension ทิ้งนะครับ แล้วก็มาใช้เป็นตัวคำสั่ง line นะครับ วาดเส้นจากจุด center นะครับ ขึ้นมาด้านบนตามแนวแกน Z นะครับ ความยาวเนี่ยผมก็จะใส่นะครับเอาเป็นสักประมาณ 120 แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ มุมก็ใส่เป็น 90 นะครับ แล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับลองกดปุ่ม F8 นะครับ ให้มันหันนะครับชิ้นงานตามแนวด้านข้างนะครับ แล้วก็มาใช้เป็นคำสั่ง line นะครับวาดเส้นเชื่อมนะครับ ใช้ snap ปรับเป็นแบบ endpoint นะครับ เชื่อมจากจุดด้านบนตัวนี้นะครับ ลากเฉียงไปนะครับแล้วก็กำหนดขนาดนะครับ เส้นนี้ก็ใส่ความยาวนะครับ ด้านนี้ก็ใส่เป็นสักประมาณ 36 นะครับแล้วก็นะครับทำการป้อนค่าองศานะครับ ก็มาที่นะครับตัวคำสั่ง fillet นะครับ fillet มุมตัวนี้นะครับ ตัวอย่างผมจะใส่ค่า r นะครับป้อนค่ารัศมีไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปนะครับเป็น r สัก 30 นะครับ สั้นๆนะฮะไม่ต้องยาวมากนะครับ แล้วก็ตัวค่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้มันสั้นลงหน่อยนะครับ 36 มันอาจจะยาวไปนะครับ ลองใส่สัก ประมาณ 26 นะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็กด close เลยนะครับ ก็จะได้เส้นนะครับบอกขนาดนะครับ เป็นคร่าวๆนะครับ เป็นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ กดที่ปุ่ม finish sketch นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นเส้นนะครับ หน้าตัดกับเส้นไกด์ขึ้นมาครบแล้วนะครับ เราก็มาลองนะครับทำการนะครับ swept ชิ้นงานตัวนี้กันต่อนะครับ ก็มาที่แท็บคำสั่ง surface นะครับ เลือกที่เมนูคำสั่ง swept นะครับ อันนี้นะครับผมจะ reset ค่านะเป็นค่าเริ่มต้นของโปรแกรมก่อนนะครับ ก็กดที่ปุ่ม reset นะครับ ให้มันกลับสู่ค่า default ของโปรแกรมนะครับ แล้วก็มาที่ลูกเฟืองนะครับ ปรับ option เป็นแบบ swept more นะครับ ปรับเลือกเป็นตัวนี้ไปก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็มาเริ่มนะครับในการเลือกเส้น curve เลยนะครับ ตัว section นะครับ ก็ปรับ filter เป็น connect curve นะครับ เส้นหน้าตัดเนี่ยเราก็ทำการเลือกนะครับ เป็นเส้นหกเหลี่ยมด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ตัวช่องไกด์นะครับ คลิกเข้าไปก่อนนะครับ ที่ตัวช่อง select curve นะครับ ช่องไกด์เนี่ยก็เลือกนะครับ เป็นเส้น curve เส้นนี้นะครับ ลักษณะนะครับในการขึ้นรูปนะครับ ถ้าเป็นตาม default ของโปรแกรมนะครับ มันก็จะทำการนะครับ ลากเส้นหกเหลี่ยมนะครับ ไปตามเส้น curve ตัวนี้นะครับ ลักษณะเนี่ยมันก็จะได้นะครับ เป็นชิ้นงานนะครับ ตันๆนะครับ ตรงๆขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็จะดูธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากทำการปรับนะครับ ให้ชิ้นงานนะครับ มันมีลักษณะการบิดตัวนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาที่ตัว section option นะครับ ตัว alignment นะครับ ปรับเป็น parameter นะครับ แล้วก็ตัว orientation method นะครับ เปลี่ยนจาก fix นะครับ ถ้า fix เนี่ยจะเป็นตรงๆธรรมดานะครับ เอาหน้าตัดสีเขียวนะครับ วิ่งตามเส้นไกด์สีส้มนะครับ ลากตามกันไปนะครับ มันก็จะได้ชิ้นงานนะครับ ที่มีลักษณะนะครับ เป็นหน้าตัดตรงๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากทำการปรับให้มันมีลักษณะการบิดตัวนะครับ ก็เปลี่ยน orientation จาก fix นะครับ เลือกเป็นแบบ angular law นะครับ แล้วก็เปลี่ยน law type นะครับ เปลี่ยนจาก constant นะครับ เลือกเป็นแบบ linear ดูนะครับ start นะครับ อันนี้จะเป็นการใส่ค่ามุมเริ่มต้นในการบิดนะครับ ก็เริ่มต้นบิดจาก0องศานะครับ ไปจบนะครับ end ก็ใส่เป็นสักประมาณ 360 นะครับ บิดรอบหนึ่งนะครับ งานเราเนี่ยมันก็จะมีลักษณะนะครับ การบิดตัวนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ จะบิดตัวนะครับ ประมาณรอบหนึ่งนะครับ เป็นมุม 360 องศานะครับ บิดขึ้นมานะครับลองทำการ ปรับตัว end เพิ่มนะครับ ลองบิดเพิ่มขึ้นนะครับ 360 นะครับ คูณ 1.5 นะครับ บิดสักประมาณรอบครึ่งนะครับ มันก็ทำการบิดเยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างผมจะใส่นะครับ ให้มันบิดสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ เป็นบิดเป็นมุม 360 องศานะครับ หน้าตัดงานเรานะครับ มันก็จะทำการบิดนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาดูที่ตัว scaling method นะครับ ถ้าเราปรับเป็น constant นะครับ หน้าตัดด้านล่างนะครับ กับด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีลักษณะนะครับ เท่ากันนะทั้งบนกับล่างนะครับ ถ้า เราทำการปรับให้มันมีลักษณะของการลู่นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน scaling method นะครับ เปลี่ยนจาก constant นะครับ ลองเลือกเป็นแบบ parameter law ดูนะครับ แล้วก็ตัว law type นะครับเปลี่ยนจาก constant นะครับ เลือกเป็นแบบ linear นะครับ start นะครับ ก็คือด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะให้มีพื้นที่นะครับ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ไปนะครับ เป็นพื้นที่นะครับ สักประมาณ360 ตารางมิลนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตัว n ตัวนี้นะครับ จะให้มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใส่ n ไว้1นะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ มันก็จะมีพื้นที่นะครับ ประมาณมิลหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่ ให้มันเป็น0นะครับ จะได้เป็นมุมแหลมพอดีนะครับ ลักษณะนะครับ มันก็จะทำการไล่นะครับเป็นพื้นที่ขึ้นไปนะครับ ด้านบนนะครับ มีเป็นพื้นที่นะครับ อันนี้มันจะเป็นพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ค่ามุมองศานะครับ พื้นที่นะครับ360นะครับ ตารางมิลนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เป็นพื้นที่นะครับ0นะครับ มันก็จะเป็นมุมแหลมพอดีนะครับ คือเป็นจุดนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่เนี่ยเราสามารถทำการปรับขยายได้นะครับ ถ้าเราเห็นว่า360นะครับ มันแคบ มันใหญ่ไปก็ปรับลดนะครับ เหลือ260อย่างเงี้ยนะครับ พื้นที่ด้านล่างมันก็จะหดเล็กลงนะครับ แต่ว่าตัวอย่างผมทำการใส่นะเป็นสักประมาณ380นะครับ ให้มันได้ใหญ่ประมาณนี้นิดนึงนะครับ ลักษณะนะครับ มันก็ทำการบิดนะครับ ขึ้นรูปนะครับเป็นเกลียวขึ้นมานะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มองโดยเผินๆมันก็จะคล้ายๆกับรูปทรงของตัว โคนไอติมนะฮะ ก็จะได้เป็นลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนโด raw type ดูนะครับ ถ้าเป็น linear นะครับ มันจะวิ่งเฉียงนะครับ ตรงๆธรรมดานะครับ ถ้าเราปรับเป็นแบบ cubic นะครับ cubic มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นมุมนะครับ โค้งนะ smooth สวยมากกว่านะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมก็จะทำการเลือกใช้นะครับ เป็นแบบ cubic แล้วกันนะครับสตาร์ทที่มุม380นะครับ ไปจบที่0นะครับ ทิศทางเราสามารถกดกลับด้านได้นะครับ ลอง double click ที่ลูกศรนะครับ จะเป็นการกลับด้านนะครับ อันนี้คือกลับจากบนลงล่างนะครับ ถ้าเราทำการ double click ที่ลูกศรอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการกลับนะครับ จากล่างขึ้นบนนะครับ ตัวอย่างผมก็จะปรับนะครับ เป็นลักษณะคร่าวๆนะครับ สักประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ เราก็จะได้นะครับเป็นชิ้นงานนะครับ รูปทรงนะครับ ดีไซน์ขึ้นมานะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวคำสั่ง swept นะครับ มันก็สามารถนะครับ เอาไว้สำหรับทำการดีไซน์ชิ้นงานนะครับ ที่มีรูปทรงซับซ้อนนะครับ ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ คือเราก็สามารถทำการปรับนะครับ พวกลักษณะการบิดตัวนะครับ ลักษณะความสัมพันธ์ของตัวเส้นหน้าตัดนะครับ ปรับเป็นได้ค่อนข้างจะหลายแบบนะครับ ก็ยังไงลองทำการเปิดไฟล์ชิ้นงานตัวอย่างชิ้นนี้นะครับ ลองทำการ ปรับค่านะครับวาดตามดูนะครับ ตัวไฟล์ชิ้นงานตัวอย่างนี้ผมก็ใส่เอาไว้แล้วนะครับ ในชุด tutorial นะครับ ก็ลองทำการเปิดแล้วก็ทำการปรับตั้งค่าตามดูนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงไว้ เจอกันใหม่นะครับ ในตัวอย่างนะครับ ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ